ครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆผมชายครัวเถื่อนนะครับวันนี้ นอกสถานที่ วันร้อนๆหลังฝนตกนะครับพอดีมาทำธุระแถวรังสิตก็เลยคิดถึง รุ่นพี่คนหนึ่งเป็นสหายเก่าเมื่อสัก20 ปีแล้ว ได้ข่าวว่ามาซุ่ม เปิดอู่ทำ BMW นะครับที่นี่ แต่ว่าพี่แกทำเฉพาะ E30 นะครับเท่าที่ผมถามมาผมลองถามแล้วผมจะเอา BMX โครงฮาโร่ มาซ่อมบอกไม่เอาไม่ซ่อมให้ผม รับแต่ E30 เท่านั้นนะครับที่เป็น BMW ตอนนี้ผมมาคุณจุมพจน์นะครับเดี๋ยว มาดูกันครับมาแบบไม่ได้บอกเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวที่ทางเข้าแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศให้ดูเราจะขับเข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับ นี่
หลังคาสัญลักษณ์
โอ้ นี่อู่พี่เขา หลังคานี่สีแบบถ้าเกิดเพื่อนๆเล่น BM เนี่ย อาจจะไม่เหมือนเป๊ะแต่ใกล้เคียงมากนี่คือสีสัญลักษณ์3สีของ BMW นะครับ นี่บรรยากาศอู่บรรยากาศอู่
โอ้ย CBR นะเนี่ย
โอ้มี CBR จอดเกลอะอยู่คัน โอ้นี่ นะครับนี่ครับโอ้โห นี่พลพรรค เต็มไปหมดเลยครับ โอเคโอเค นี่ครับ
นู่นนู่นนู่นใครอ่ะ
นู่นน่าจะใช่รุ่นพี่ผมนะครับเนี่ยครับ นี่เลยบอสปุ้ย อ่ะเราลงไปดูกันเลยดีกว่าครับ เอาละครับมาถึงแล้วนะครับอู่ BMW นะครับ E30 นี่ครับมาดูเลยครับเรามาดูคันนี้ครับตัวท็อปไฮไลท์ของอู่ที่นี่ วันนี้เราจะนำเสนอ Honda นะครับ Scoopy i ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่เนี่ย ข้างหลังเครื่องเนี่ยจะวางในสกูปปี้ไอ
โอ้ ผมไม่เอาเดี๋ยวหาใจคอจะเรื่องกูจะเอา นี่ครับ อ๋อตอนนี้มีไม่ใช่ E30 นะครับน่าจะเป็น E28 อยู่คันนึง
สภาพสวย
มาดูกัน โอ้พี่เข้ามาเข้ามา
เดี๋ยวลูกค้าก็เห็นเละเทะเลยนะ
นี่ครับ รุ่นพี่ผมเองครับ บอสปุ้ยครับบอสปุ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
หน้าตาอย่างนี้นี่วิศวกรเครื่องกลนะครับผม วิศวกรเครื่องกลนะครับจากรั้วพระนครเหนือนะครับคนนี้ ทำอะไรไหม
กำลังเปลี่ยนสายพาน timing belt อยู่ครับเนี่ย
อ๋อ
นะฮะ
นี่ครับอู่อาจจะยังร็อกอยู่นะครับเพราะว่าเหมือนกับกำลังขยับขยาย
ใช่ครับผม
นี่กำลังทำงานอยู่เปลี่ยน timing นะครับ
สายพาน timing belt นะครับ
โอเค เฮ้ยขอพาไปชมอู่หน่อยนิดนึงเราวันหลังเดี๋ยวอู่สมบูรณ์ผมมาใหม่
ใช่วันนี้อู่ไม่สมบูรณ์นะ
โอ้ยพาทัวร์ก่อนพาทัวร์ก่อนนี่ เปิดกล้องมาจะ E8 ได้ไงไม่ต้อง E30 E30 ที่เนี่ย
ใช่ใช่ใช่
นี่
ได้
ไอ้ล้อที่ซุกๆอยู่เนี่ยที่เป็นยางๆดูเหมือนกองยางไม่มีราคานี่มันอาร์พีน่าเขาเนี่ย
ลองดูครับลองดูอันนี้ล้อเกวียนครับ นะฮะ step นี้คือล้อเกวียนนะครับเนี่ย ล้อเกวียนนะครับล้อเกวียน
พี่แกตั้งไม่มีราคาเลยตั้งเต็มไปหมด
ตั้งไม่มีราคาเลยครับ
ไม่ใช่กองยางนะครับนี่เมก ไหนๆมาดูโปรเจกต์ที่กำลังทำอยู่
ตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงปรับปรุงนะครับเนี่ย
กองนี้อภินาแท้นะครับผมว่าราคาน่าจะ
ราคาหลายตังค์อยู่
หลายตังค์อยู่นะครับกองนี้อภินาแท้แน่นอน
เอาพาชมหน่อยครับบรรยากาศโดยรอบ
กำลังจัดอู่อยู่นะครับ
นี่ โอ้เครื่องเพียบ ยุคใหม่ยุคคลาสสิกยุคต้นกำเนิดมีหมดนะครับ
มีหมดเลย
NG 2005 2007 แล้วก็ 2000 คาร์บูเรเตอร์อยู่ใน E21
นี่จะบอกว่าอู่นี้อาจจะยังไม่มีชื่อเสียงที่ไหนนะครับบอกได้เลยแต่กลุ่มย่อยๆนี่งานเพียบ
ใช่ครับ
จองคิวเป็นปี
แค่
เพราะว่าช่างไม่ค่อยว่างทำ
นี่ก็น่าจะกำลังรื้อฝาผุหรืออะไรสักอย่าง
ตอนนี้เราประกอบช่วงล่างหน้าหลังใส่ถังน้ำมันนะครับคันนี้แล้วก็ใส่หัวใจเข้าไปครับ เป็นเครื่อง twin cam 16 วาล์วครับ
โอ้ยขอชมหน่อยฮะ
นะ
โอ
ฮะ
้
รหัสตัวนี้ M44 ครับผม ซึ่งตัวนี้ก็ฝุ่นเกาะมาเป็นปีแล้วเหมือนกัน
M14
ก่อนลงนี่ก็ overhaul นะพี่
overhaul เรียบร้อยแล้วครับเหลือแค่เปลี่ยนภายนอกเช่นสายพานนะครับวาล์วน้ำ
สายพาน นี่มีเป็นอะไร
อ๋อ
แสดงว่าทำงานกลางคืนนะครับแต่นี่ยุงน่าจะชุม
ใช่ครับใช่ครับ
เครื่องบล็อกนี้กลายเป็นที่วางยากันยุงไปแล้ว
ใช่ครับ เครื่องตัวนี้จะยัดใส่ไปในตัวนี้นะครับชื่อว่าเสือดำนะฮะ
เดี๋ยว เสือดำ
เสือดำ
นะเสือดำ
เดี๋ยวเสือดำเสร็จนะครับจำไว้นะครับวันนี้ชื่อเสือดำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะ
เห็นไหม
มาถ่าย
แต่เสือดำนี่หลังคามีรูด้วยนะครับเนี่ย
นี่ เห็นไหมรถ
เป็น สไตล์ shower rain
สังเกตได้ว่ารถเรานี่รถในกลุ่มเรามีชื่อกันทุกคันครับ นู้นของผมนี่หมีขาว
ของผมมีมงคลชัยครับ โอ้นี่ซุกไปเยอะซุกไปเยอะพี่ นี่
ส่วนสองคันที่เห็นด้านหลังนี้นะครับ
เดี๋ยวขอดู part ก่อนพี่นี่ part powder coat เตรียมประกอบ
ครับเป็น
นะ
ปีกนกอิสระล่างหลังนะครับ แล้วก็มีปีกนกอิสระหน้านะครับ ในภาษาช่างยนต์นะครับ เป็นระบบปีกนกทั้ง4ด้านนะครับ
นี่คือเตรียมประกอบไหมพี่
ใช่ครับนี่คือทำสีเสร็จแล้วก็แรปถุงไว้กันฝุ่นนะครับเตรียมประกอบ
เห็นไหมเพื่อน
ประมาณ7คันนะครับเนี่ยช่วงล่างที่เตรียมไว้
เพื่อนเห็นความเนี้ยบของอู่นี้ไหมครับ
7 คัน คือตรง
ทุก part
รกรึงรังเลยนะครับ
ได้ข่าวว่าตรงนี้ต่อไปจะกั้นห้องแอร์ไว้ประกอบรถ
ตัวนี้จะทำเป็นที่ประกอบรถนะครับบริเวณ
เป็น clean room นะครับต่อไปที่นี่จะใช้
ใช่
clean room ประกอบรถนะครับ
ครับพื้นนี้เทอีพ็อกซี่
ผมสั่ง body ไว้แล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันเลยผมสั่ง BMX Cloharo ไว้แล้วเดี๋ยวส่งมาประกอบที่นี่แต่เดี๋ยวคุณเฉพาะด้านบนที่ผมว่าไม่ใช่ธรรมดาด้านบนนี่
ครับ
โอ้
ก็เป็น part BM E30 หมดเลยครับ
นี่
ทั้ง rare item มี rare item หลายตัวนะฮะ
ผมว่าเชียงกงยังอายนะครับเชียงกงมันรวมมาหลายยี่ห้อหลายรุ่นนี่มัน
ยังไง
ไม่ใช่ออกสื่อปุ๊บแม็กหายนะ
ได้ข่าวว่าเคยแม็กหายไปแล้วรอบนึง
ได้ข่าวว่าแม็กหาย
ใช่
ได้ข่าวว่าแม็กหายอันนี้หน้าหาย
นั้น RA นะ BBS RA นะฮะ5รู120
สังเกตว่าถ้าเกิดอันไหนมีราคานะครับ
จะผูกโซ่ไว้
จะผูกโซ่ไว้นะครับถ้าเกิดจะเอาก็ที่ตัดเหล็กมาด้วยนะครับ แต่เดี๋ยวที่ไม่อำนวยแต่ไอ้สองคันนี้ผมว่าที่แรปอยู่นี่ต้องเป็นรถที่
นะ
มีราคามีตำนานแล้วก็ ขอดูงานเลยผมว่างานน่าจะเนี้ยบ
ใช่ เล่าให้ฟังก่อนก็ได้ครับเป็น
เล่าประวัติหน่อย
นะครับก็เป็นคูเป้ไฟท้าย2ชั้นครับผม เป็นคูเป้ไฟท้าย2ชั้นนะฮะ กันชน M1 นะครับคันนี้ลงเครื่อง6สูบ 2,700 ซีซีนะครับ แต่งแบบแอบแรงนิดหน่อยนะทั้ง2คันนี้เป็นฝาแฝดกันครับผม
อืม
แบ่งจากคนละสีอีกคันยังอยู่ไกลถึงลำปางนะฮะ ไม่รู้ว่าตอนนี้ลำปางหนาวมากหรือเปล่า
คันนี้ของใครของเจ้าของอู่เองว่า
คันนี้ของพี่ช่างยนต์มือดำเขานะฮะ
ของพี่เองกันดิ
อืม
ชื่ออะไรคันนี้ชื่ออะไร
คันนี้หมูแดงครับ
หมูแดง ผมรู้คร่าวๆมานะครับว่าพี่ปุ้ยเขาได้รัก
เหมือนกัน
BMW E30 เพราะว่าเขารอดชีวิตจากรถรุ่นนี้มานะครับ
ใช่ครับเมื่อ5 ปีที่แล้วฮะ ที่จังหวัดพังงาครับใกล้ๆกับโรงแรมภูงาน่าจะรู้จักกันนะฮะ
กลิ้งได้ข่าวว่ากลิ้ง
อืม
ทิ้งรถนะครับกลิ้งทิ้งรถเหลือแต่เครื่อง
เกื อบตกเขา อืม
ครับ
พี่พาชมหน่อยว่าพี่ทำ step ไหนในสองคันนี้เนี่ย
ก็มีซันรูฟทั้ง2คันนะครับผม นะฮะ
คุณจุบอสครับเด็ดลังนี่เหมือนจะไม่มีอะไรนะครับแต่ผมดูแล้ว
เอานะฮะเป็นพวงมาลัย M1 ทั้งนั้นเลยนะฮะ
โอ้โห
M1 นะครับแล้วก็มี เป่าใหญ่1ตัวนะครับเป็นพวงมาลัย
อืม
M หมดเลยนะฮะ
อันนี้ส่งไป reproduct ทำให้เหมือนใหม่ได้
ใช่นะฮะคุ้มผ้าคันทาร่าก็คลิปแล้วนะครับ
ผมเท่าที่ดูนะ นี่พัด กองกับดินนี่ตัวมีราคาทั้งนั้นเนี่ยแรปทิ้งไว้เนี่ย
ส่วนนี้ครับเป็นประตูรุ่นเปิดประทุนนะฮะกำลังรอโปรเจกต์อยู่นะฮะ
อื
เป็นประตูไม่มีโครงนะครับ
ม
รุ่นเปิดประทุนนะฮะ
โอ้นี่ป่าผูทั้งคันนี่
คันนี้ก็ทำ body มาก็หลักแสนอยู่ครับผม นะฮะ สงสัยลูกค้าผมมาแล้วใช่โอ้พอสมาเลย
คุณจะบัสมาดูต่อเลยเจ้าของอู่ไปรับลูกค้านะครับเรามาแอบดูนะครับ ผมว่าโปรเจกต์คันนี้น่าจะเสร็จมาน่าจะเก็บมา ดูเลยครับนี่ โอ้โห
โอ้
ดูภายในนะครับ คอนโซลฝาผุทำใหม่หมดทั้งคันนะครับคันนี้ ทุกจุดทุกจุดทุกจุด โอ้โห
อืม
ขั้นเทพจริงๆครับ ถือว่าโอเคมาก แล้วก็ไอ้ นี่ก็โอ้โหมัดสายไฟนี่ก็เกะเต็มไปหมดนะครับ นี่ คันน้ำเงิน เฮ้ย ท่อรีมัดตั้งกองทิ้งอยู่อย่างนี้นะครับ
โอ้โห
นี่
เพื่อนๆเห็นไหมครับพรีมัดครับ
รีมัด
ตั้งเหมือนไม่มีราคาเลย
โอ้โหเห็นแล้ว
<laughs> กองกับพื้น
สองพี่สองคันน้ำเงินเนี่ย
โอ้ยน้ำเงินน้ำเงินโอ้ย
นี่รูนี่ โอ้ย นี่ step เดียวคันแดง step เดียวคันแดง โอ้ บอกได้เลยว่า คือตอนนี้มันอู่อาจจะยังรกรุงรังอยู่นะครับ เดี๋ยวโปรเจกต์นะครับเราจะมาถ่ายทำตอนที่อู่เนี่ยเสร็จอีกสักครั้งหนึ่ง แล้วก็มาดูกันว่า ไอ้น้ำเงินไอ้แดง และไอ้ดำคันนี้ เสร็จงานมามันจะเป็นสภาพไหนนะครับ ส่วนไอ้คันนั้นอ่ะได้ข่าวว่าลูกค้า จ่ายเงินหมดแล้วยังติดต่อลูกค้าไม่ได้ผมก็รอดูประกอบอยู่สี่ลำนี้ครับสี่ลำนี้น่าจะ เป็นเทปต่อไปที่เราจะมาครับเดี๋ยวถ้าเกิดจะ พี่ปุ้ยเขาเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะมา ถ่ายว่างานที่นี่นะครับ จบงาน สวยยังไง คือตอนนี้เท่าที่ดูแล้ว อะไรเยอะจนเรารีวิวไม่หมดนะครับหมวดหมู่มันเยอะมาก ได้ข่าวว่าที่นี่ถ้าเกิดใครต้องการ Air Auto นะครับ Air Auto ตรงรุ่น ของ E30 นะครับ พี่ปุ้ยมีของขายนะครับ Air Auto ที่ว่าสั่งกันตัวหลายๆตังค์ที่ว่าเป็นตำนานของ E30 ที่อยู่ในพวกไม่แน่ใจอยู่ M3 หรืออะไรสักอย่างนั่นแหละแต่ถ้าเกิดคนเล่นเขาน่าจะรู้ ก็ติดต่อได้นะครับติดต่อผ่านผมก็ได้เดี๋ยวผมทักทายพี่ให้เพราะพี่เขาอู่เนี่ย จะไม่ค่อยออกสื่อ <laughs> แล้วก็ไม่ได้เปิดหน้าอู่เป็นทางการที่เห็นอยู่ทั้งหมดนี่คือบ้านเขานะครับ นี่คือบ้านพี่เขา โอเคครับเดี๋ยวให้พี่เขาพาทัวร์ ฝั่งที่เป็นซากอะไหล่นะครับเป็นอะไหล่รอตัดมีบางคันรอตัดบางคันที่รอประกอบอีกฝั่งหนึ่งของอู่นะครับ เดี๋ยวรอพี่เขาคุยกับลูกค้าเสร็จแล้วไปครับ เอาละครับระหว่างที่เจ้าของอู่เขา รับลูกค้านะครับมาดูบรรยากาศโดยรวมนะครับอีกรอบนึงนะครับนี่ อู่เขานะครับ ก็เดี๋ยว จัดเสร็จเรียบร้อยจะมาดูกันอีกทีนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไงอู่นี้นะครับ จริงๆไม่ได้อู่นะผมบอกได้เลยว่านี่คือบ้านนะ บ้านของนายช่างปุ้ยนะครับ ถ้าเกิดอยากติดตามผลงานแกเดี๋ยวผมจะทิ้งเพจไว้ให้นะครับตอนหลัง เดี๋ยวอ้าวนี่ อันนี้ไม่ใช่เยอรมันอเมริกันนี่หว่า มีรถอเมริกันมาปะปนได้ไงเนี่ย มาดูก่อน เหมือนจะ ทำอะไรกับรถอยู่ เอ้าคุณจุบด
เอ้าสวัสดีครับ
มาทำอะไรเนี่ย
ผมรื้อรถเล่นครับ
นี่
แกะดูสงสัย
ระหว่างรอถ่ายรายการคุณจุบดรื้อรถเล่นสภาพนี้เลยเหรอ
รื้อรถเล่นครับ
แล้ววันนี้ได้กลับบ้านกินข้าวไหมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันพรุ่งนี้ ติดมาเตรียมรถครับพรุ่งนี้เราจะไป อะไรนะห้วยคอกหมูกัน
พรุ่งนี้เราจะเอารถไปลุยพวกข้าวหมูกันนะครับ
เราตรวจเช็คความพร้อมหน่อย
เคสต่อไปใส่ที่
ต้องถอดแบบรื้อทั้งคันเลย
แต่เดี๋ยว อู่นี่ก็ทำรถเยอรมัน
เอ้า จริงเหรอ
ฝ่ายอักษะนี่คุณเอารถฝ่ายสัมพันธมิตรไปทำไมเนี่ย
ขอโทษ ด้วยขอโทษด้วยเดี๋ยวประกอบกลับแล้วครับ
นี่มาผิดอู่เนี่ย นี่ครับคันนี้ครับ เชฟโรเลตตาสองชั้นในตำนานนะครับ
รุ่นแรกแล้วรุ่นเดียว
รุ่นแรกของรายการผลิตเชฟโรเลตไทยแลนด์นะครับซึ่งเป็นตำนานไปแล้วตอนนี้นะครับเดี๋ยว มีโอกาสหน้าเดี๋ยวจะมารีวิวคันนี้ให้ฟังนะครับว่าเป็นออฟโรดที่สมบุกสมบันขนาดไหนนะครับที่เราใช้งานกันมานะครับคันนี้
อีก10 ปีเป็นของหายากแล้ว
พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เราจะเอาคันนี้ไปตะลุยกันนะครับ สวนผึ้งนะครับจะขึ้นเขากระโจมแต่ถ้าเกิดเขากระโจมไปประเมินสถานการณ์หน้างานแล้วขึ้นไม่ได้เราก็จะ ไปห้วยข้อกหมูนะครับ เราขอติดตามรายการได้ครับพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ไปแน่นอนครับผม ขอเมียแล้ว เดี๋ยวนะครับเรารอพี่ปุ้ยอีกแป๊บนึงครับจะดูบรรยากาศภายนอกของอู่กันนะครับ ครับผมสักครู่สักครู่ครับผม นี่นะครับ พอดีหันมาเห็นน้องเขาเก็บของอยู่ก็ผมก็เก็บขยะไปทิ้ง มาสังเกตได้เลยครับนี่ถังน้ำมันนะครับถังน้ำมันของ E30
เปลี่ยนที่นี่ได้
ล้วนๆล้วนๆ
ถ้างั้นได้
ทั้งกระบะเลย สอบถามแล้วนะครับว่าเอาไปไหนไป
ผม
ชั่งกิโลหรือไม่
เอาโช้ค
ปรากฏว่านี่ถังน้ำมันรอประกอบนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับส่ง
พี่ถามผม พี่ถามผม
ไปยิงทรายนะครับไปยิงทรายเพื่อทำสีนะครับ
เปลี่ยนผมเปลี่ยนไม่ได้
เอามาไว้บริการลูกค้านะครับแล้วก็รถที่รอประกอบอยู่นะครับ โอ้มหาศาล น่าจะสัก กี่ลูกเนี่ย
น่าจะเกือบ20
โอ้ประมาณ20ลูกนะครับผม ดูว่าเพื่อนๆอู่เล็กๆนะครับอู่เล็กๆนะครับอู่นี้ เอาครับเพื่อนๆพอดีเจ้าของอู่นำถัง น้ำมันไปยิงทรายนะครับเดี๋ยวร้านจะปิดก็เลย ผมพาทัวร์เอง ผมไม่ค่อยมีความรู้เรื่อง E30 นะครับ บอกก่อนเลยอาจจะผิดอาจจะถูกยังไงก็ว่าไปเดี๋ยวได้ดูบรรยากาศนะเพื่อนๆที่เล่นรถรุ่นนี้น่าจะรู้ดีว่ามันคืออะไรบ้างในรูปนะ นี่ก็บรรยากาศรอบๆอู่ด้านข้างนะครับ
ตอนนี้
จะเห็นว่า
แมวนี่ขายด้วยไหมฮะ
อันนี้ น่าจะเป็นแม่ย่านางของอู่ เนี่ยครับ นี่ก็คือเศษอะไรที่ยังน่าจะพอใช้ได้เพราะว่าที่ใช้ไม่ได้เดี๋ยวเอาไปขายเป็นเศษเหล็กไปหมดละอันนี้ก็อาจจะแบบมีปัดฝุ่นอะไรได้นี่ก็เครื่องตัวหนึ่ง อันนี้แพ
แผ่นหลัง
หลัง นะครับพร้อมแม็กคู่หนึ่ง
แม็กสวยด้วย
นะครับ อันนี้ก็แพหลังอีกอันหนึ่ง นี่ก็กองประตู ตรงนี้น่าจะเป็นของตัว4ประตูนะครับตัวของคูเปอร์รู้สึกจะแยกกลับไปไว้อีกที่หนึ่ง
อืม
แล้วก็ที่กองอยู่ก็อย่างที่บอก มันไม่ใช่เศษยางนะครับ มันแม็กครอบชุด แม็กยังครอบชุดอยู่นะครับ ซึ่ง
ครับจบ
นี่บรรยากาศรถนี่ก็ ตัดไปนะครับ 2-3 วันที่แล้วตัดไป 3-4 คันที่มันหมดสภาพ ส่วนตัวนี้ก็ ช่วงหน้าตัดมานะครับ เตรียมลงรถลูกค้าที่จะเข้ามา ส่วนนี้ก็ ส่วนใหญ่ body ยังไม่ตัดเดี๋ยวจะเป็นคูเปอร์นะครับคูเปอร์ ไอ้นี่คันหนึ่งคูเปอร์นั่นก็คูเปอร์ ส่วน คันแดงนี่คูเปอร์นะครับ แต่สภาพนี่น่าจะหนักหนาสาหัสหน่อย เหมาะแบบสายปั้นลึกๆสายปั้นลึกๆเนี่ยบรรยากาศประมาณนี้นี่ก็คันนี้รอตัด คันนี้รอตัดนะครับ ก็คงตัดแล้วก็เก็บอะไรที่จะใช้ไว้บางส่วน แต่ที่เหลือไม่ตัดแล้วนะครับ
พวกอะไหล่ที่สามารถ ยังทำราคาได้อยู่ ก็จะแยกเก็บไว้ตรงนี้นะครับ
ส่วนหลังจากที่โดนขโมยล้อแม็กไปชุดหนึ่งนั่นครับสภาพ ล็อกล้อ ดูรถนะล็อกล้อไว้
ล่ามโซ่ไว้
ล็อกล้อล็อกล้อ <laughs> โอเคครับ ก็ต่อไปเดี๋ยว เราก็ให้ทาง พี่ปุ้ยยองอูมาปิดเทปนะครับ แต่ว่า เดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะ
รถ ที่กำลังทำอยู่เสร็จแล้วเดี๋ยวผมมาถ่ายให้ดูแน่นอน
อีกรอบพอดีอู่กำลังรีโนเวทอยู่นะครับ
ครับ
จะมีเทพื้นแล้วก็ ทำห้องแอร์นะครับทำเป็น green room
เห็นว่าจะประกอบเป็นคลีนรูมประกอบรถนะครับ
เดี๋ยว เราจะมาอีกรอบหนึ่ง ตอนเสร็จสมบูรณ์ นะครับ คุณพานุวัฒน์ต่อเลย
โอเคครับแค่นี้นะครับ เดี๋ยวพบกับ พี่ปุ้ยนะครับ มาปิดเทปนะครับผม เอาครับ
ครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณรายการ Holiday
No work happy
No Work Happy ครับ ขอบคุณครับ แล้วก็ฝากติดตามเพจช่างยนต์มือดำด้วยนะฮะ
เดี๋ยวรถคันที่พี่เขาทำกันอยู่นะครับ
เอา
3-4 คันเนี่ยเดี๋ยวเสร็จแล้วผมมาถ่ายผลงานให้ดูแน่นอน เพราะ
เยี่ยมครับ
ตอนแรกก็ธรรมดาผมเล่นฟอร์ดเล่นเมกัน เล่นมอไซค์ญี่ปุ่น ตอนนี้เริ่มเอ็นเอียงแล้วครับ เดี๋ยวจะไปกลับไปจะมองหา 3-4 สักคันเดิมๆอะไรเงี้ย
ใช่ครับ ฮะ BMW Classic ครับ
ครับหวังว่าเมียคงไม่ดูคลิปนี้ เพราะว่า น่าจะโดนด่าอีก โอเคครับที่ทีมงานอูเดียชื่ออูอะไรเฮ้ย
<laughs> ครับ หลังมอนะฮะ E30 หลังมอครับ
E30 หลังมอนะครับหรือ E30 หลังมอส่วนเพจพี่เขาชื่อ
ช่างยนต์มือดำครับ
ช่างยนต์มือดำเดี๋ยวผมครอปเพจไว้ท้ายคลิปนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับผม
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ แมวก้าวไปในเราเตล